ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ อยู่ที่น้ำตก Thac Voi ครับน้ำตก Thac Voi หรือว่าช้างนะครับน้ำตกช้างเพราะว่าซาเวียนเนี่ยกอนวอยเนี่ยแปลว่าช้างนะครับวอยซึ่งแปลว่าช้าง ก็ถ้าใครไปทัวร์ดาลัดเนี่ยแล้วก็ซื้อทัวร์ที่ออกมาด้านนอกเมืองนะครับโดยมากเขาจะรวมน้ำตกนี้ไว้ด้วย นี้ก็กำลังเดินไปกับกลุ่มนะฮะ day tour นะครับ แล้วก็ทริปนี้มีพิเศษไปกับมิสเตอร์ฮอสเตียด้วยนะครับมิสเตอร์ฮอสเตีย ก็ไปกันเมื่อ ถ่ายมาสัก2 ปีมาแล้วผมไม่แน่ใจว่า2 หรือ 3 ปีมาแล้วนะครับพอดีก็ไปค้นคลิปเก่าๆมาลงครับ ใครที่จะเดินลงหรือเตรียมทัวร์เตรียมเที่ยวทัวร์นี้ให้เตรียมรองเท้าดีๆนะครับถ้าอยากจะลงไปดูน้ำตกนะครับเพราะว่าทางค่อนข้างลำบากแล้วก็ชันครับ
Nu Jonny, jag tror att jag backar ur. Jag säger haus.
ครับนี่เสื้อสีฟ้าเป้แดงนี่ฮะเดินนำไปนี่คือมิสเตอร์ฮอสเตียนะครับ
เป็นโรคกลัวความลื่น ผมไม่กลัวกลัวลื่น เลยพลาด
ครับก็อย่างที่เห็นทางลื่นมากนะครับแล้วก็เตือนด้วยอย่างนึงก็คือว่าเวลาไปกับ day tour เนี่ยเวลาที่อยู่ที่น้ำตกตรงนี้จำกัดมากจริงข้างล่างนี่ก็สวยนะครับผมแยกเดินลงมาด้านล่างนะครับทางค่อนข้างลื่นนะระวังให้ดีครับ แล้วก็ อย่าลืมว่าเวลาต้องเดินกลับขึ้นไปเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควรนะฮะเนี่ยครับทางลื่นมาก ให้เตรียม เวลาเผื่อไว้ด้วยเพราะว่า ทางค่อนข้างชันขึ้นไปแล้วจะเหนื่อยแล้วก็อย่าลืมว่าตรงที่ดาลัดนี่เป็นที่สูงนะครับเราเคยอยู่แต่พื้นที่ราบติดกับระดับน้ำทะเลนะครับการออกกำลังในที่ที่สูงขึ้นมานะครับ1,000 กว่าเมตรเนี่ยก็ จะเหนื่อยกว่านะครับเพราะเราไม่เคยชินครับ <laughs>